สวัสดีครับ FC และพี่น้องทุกท่านฮะ เช้าวันอาทิตย์นี้ครับอยู่กันกับการจัดชุดโปรโมชั่นดีๆ 29,900 บาทฮะ ชุดโปร 12 นิ้ว 180 ฮะ คิวติดตั้งวันอาทิตย์นี้ FC ปทุมธานีฮะ ชุดนี้นะครับคิวติดตั้งฮะ โอเคมารับชมกันเลยนะครับแผงหลัง 8644 ไฟสีชมพูฮะหุ้มหนังเป็นสีดำแดงนะครับ นี่เลย12 นิ้ว YSK โครงหล่อแม่เหล็ก2ก้อนนะครับ ตัวนี้ฮะ ขับด้วย power ตัวนี้เลยนะฮะ YSK 1500.1 สำรองไฟด้วยขา X 1 ล้านไมโครกาเทีย GT 460 ขับแผงหลังนะครับ มาดูแผงประตูหน้ากันหน่อยฮะครึ่งท่อนใหญ่ 8644 เช่นกันนะครับขับด้วยกาเทียตัวนี้นะครับปรับปรุงสัญญาณเสียงด้วย PM 7 band เป็นตู้ฟาด RGB นะครับ กระบะแอมเปลี่ยนสีได้นะฮะแบบนี้เลยควบคุมผ่านรีโมทฮะแบบนี้ปรับไวช้าได้เลยนะฮะแบบนี้ฮะ แบบนี้รับรีโมทไปด้วย1ตัวนะฮะปรับแบบ smooth ได้นะฮะนี่ฮะ หลากหลายรูปแบบล็อกสีได้ด้วยนะฮะ นี่ฮะโอ้โหเป็นไงฮะ ชุด 29,900 ได้แบบนี้เลยนะฮะ โอเคมาดูฮะ รถเข้าประจำที่แล้วครับ ตอนนี้ช่างกำลังลงมือนะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานเดินสายนะฮะขึ้นสายขึ้นกระบอกฟิวฮะ ใช้สายใหญ่ๆนะฮะ8มิลกับ16มิลฮะ สายคุณภาพดีจากไหลิงครับ
เลยเส้นนี้ไปหลังเลย
ส่วนภายในนะฮะตอนนี้กำลังรื้อฮะ กำลังเดินสายนะครับ รื้อเบาะออกแล้วนะฮะกำลังจะทำการรื้อพื้นนะฮะ ที่เป็นโครงเหล็กนะฮะแผงหลังนะฮะช่างทำการรื้อทำการแดมนะฮะแดมพื้นกับแดมแผงหลัง นะครับ โอเคนะฮะเดี๋ยวเราให้ช่างทำงานสักพักหนึ่งแล้วกลับมาดู นะครับว่างานคืบหน้าไปขนาดไหนแล้วนะครับโอเคครับ